แต่ก่อนเตอร์มันตัว top ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะสมัยตอนเตอร์เด็กๆอะประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
<laughs> สมัยเด็กๆว่ะ
เออสมัยเด็ก
เออจริงๆติด top สาม top อะไรของประเทศนะ
ๆท็อปท็อปซี่ท็อปซี่
top สี่ของประเทศนะทั้งเซิร์ฟเวอร์มีอยู่ห้าคนนะ
เออเอาใช่เหรอ
อ้าว บ้าเกมในตำนานคนเล่นเยอะ
เยอะเยอะเยอะจริงตอนนั้นเยอะจริงมีเป็นล้านคนเลยเป็นล้านเลยเหรอพี่ส่วนใครที่อยากเล่นด้วยก็สามารถจอยได้นะคะถอดให้หมดเลยนะถอดให้หมดนะถอดนะถอดนะ
ทุกคนเป็นคน โอ้เละ ตอน นี้
ต้องถอดของแต่พวกฉันจะไม่ถอดเพราะว่าฉัน เพราะว่าฉันอ่อนมากจะรู้แล้วใครไม่ถอดนะขอให้ชาติไม่มีผัวเอาอะไรนะเอาอะไรนะ
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์จะได้แสดง
เอาประวัติศาสตร์เหรอ
เออจะได้แสดงความโง่ให้ทุกคนได้
ใช่
โอ้โหแล้วก็เทยกับประวัติศาสตร์อ่ะเอาอะไรไปรอดอ่ะ
ประจักษ์
ถ้าถามว่าใครเป็นมิสทิฟฟานี่ปีที่แล้วก็ได้
อ๋อเหรอใครวะ
เออใช่
<laughs>
ใครวะไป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 อุ้ยยอดอะไรอ่ะ
โอ้ โหอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะฮะ
หนึ่งในเจ็ดสิบอาจารย์เขาเรียกอะไร
วัดพระแก้วแน่
วัดพระแก้ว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 
ใช่หรอ
ใช่
ใช่วัดวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
ยูเนสโกประกาศแล้ว
ใช่ใช่วัดพระแก้ว อ่ะต้องเลือกวัดพระแก้วนะรู้ปะ
วัดพระแก้ว
ควรโกหก
เอาจริง
ไม่รู้กูต้องตื่น
เอง อ่ะหนึ่งสองสามคืออะไรอ่ะ
จริง ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
วัดพระแก้ววัดวัด
เขาบอกว่าแก้คนเต็ม
ข้อหนึ่ง
วัดพระแก้ว
เลย
ไอ้พวกนี้มึงตอบผ่านกันได้ไงขออันหนึ่งขออันหนึ่งขออันหนึ่งวายวายอย่าอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิ
เออเออ เออเออเออ มีคนเข้าหนึ่งจริงๆนะ
พีระมิดโว้ยพีระมิด
มีคนเข้าวัดพระแก้วเต็มเลย
ทำไมอะไปทำบุญเหรอ
ทำบุญ
นายกรัฐมนตรีไทยคนที่เป็นชื่อว่าอะไรอ๋ออ๋อชื่ออะไรวะ
รัฐมนตรีโอ้โหยี่สิบเอ็ด ใครวะประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ บรรหารบรรหารบรรหาร
ประยุทธ์ประยุทธ์
บรรหารเหรอหรือเปล่าวะ
ประยุทธ์
ประยุทธ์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  บรรหารปะวะบรรหารแหละ
มันอ่านเหรอ ไม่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 ใช่ละใช่เหรอ
บรรหาร ข้อสามบรรหารใช่ข้อสามไงบรรหารไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ข้อสาม
เออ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 ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
เห็นปะเห็นปะ
ข้อสามข้อสาม
ข้อสามบรรหารบรรหาร อย่านะกูจองอันนี้กูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
จอมพลป
จอมพลปพิบูลสงครามขึ้นสู่สงครามโลกปีใด
โอ้โห โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน
โห โอ้โห
อ๋อ
สองห้า
ข้อหนึ่ง
โอ้โห
สองห้าแปดสี่แปดสี่แปดสี่
แปดสี่เหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่แปดห้าเหรอเอากู
แปดสี่แปดสี่ แปดสี่แปดสี่
แปดสี่ข้ออะไรอะ
ไม่รู้ข้อสาม
ข้อสามเหรอ
ข้อสามข้อสามข้อสาม
ใช่เหรอเข้าก่อนแล้วเอาไม่ใช่อีดอกเอ้ยมั่วเอ้ย ข้อหนึ่งเห็นไหมล่ะแปดห้าอีดอกเอ้ยปะวะไม่ใช่ข้อสองแปดสี่อีดอกกูหาไม่เจอโอ้ตกเลยเยอะอ่ะ
แปดสี่
ก็บอกแล้วว่าแปดสี่บอกแปดสี่
ดอก แปดสี่มันข้อสองอันบอกข้อสาม
ก็จำไม่ได้
ตอนนี้อยู่ข้อหนึ่งมันสุ่มแน่ๆเลยว่ะ
แปดสี่
เอาเหรอ
เอาอะไรดีสังคมวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่นี่เก่งวิทย์นี่เก่งวิทย์เด็กวิทย์ครับ
อ่ามามา
อยู่ศิลป์ผมอยู่ศิลป์จีนนี่หว่าคุณลืมเลย
เข้าเยอะเออ
รบกวนถอดของนะคะใส่ได้แค่ jz Oracle นะคะแล้วก็พวกลูกล้อนะ
พวกลูกล้อ
ไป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 เอาด่านเดิมเหรอ
อ่ะ
อ๋อ ข้อในองค์ประกอบของระบบไหลเวียนเลือดของมนุษย์ปอดตับอ๋อเส้นเลือดดำ
โอ้โห
ตับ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 
ตับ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 
ตับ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 
ได้ตับ
ตับตับตับไว้กินเหล้า
ตับตับ
เอาแล้วปอดข้อไหนเนี่ยกูลืม
ตับอะไรดี
<laughs>
เอาตับข้อไหนเอาชิบหายลืมมอง โอ้ยข้อไหนอะ โอ้ยลืมมองอ่ะโอ้ขออันหนึ่ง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 ขอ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 โอ้โหว้าย
โอ้เด็กสายศิลป์เหรอถนัดวิทยาศาสตร์ไปคนแรกเลย ลูกน้ำเติบโตไปเป็นแมลงวัน
แมงวัน <laughs> นี่มันวิทยาศาสตร์อนุบาลหรือเปล่าวะ ดาวบริวารของดาวอังคารมีกี่ดวง
โอ้โหคุณจะรู้ไหม
อ่ะ อ่าเดี๋ยวกันนะ สองดวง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 
อ่ะ
เติมไปเดี๋ยวดีวะ
โอ้ยยังไปไม่ได้เลยชนอะไรก็ไม่รู้
ข้อสองข้อสองสองดวง ไปเห็น
อะไร
เอ้าถูกไม่ใช่หรอมันมันคือวงกลมอ่ะ
เชียละ ไม่ถูกแอะ
เอ้า ทำไมทำไมของเราเห็นเตอร์เป็นวงกลมวะ
ไม่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ๋อบอกว่าสองดวงไม่ใช่เตอร์
อ้าว
อ้าว
พูดไม่ทันจบเลยอ่ะนี่นี่เก่งวิทย์นี่เก่งวิทย์เด็กวิทย์ครับ
กี่ดวงวะ
อยากรู้เหมือนกันนะถ้าย้อนกลับไปได้ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะสิบกว่าเลยนะอยากถามตัวเองว่ากูตั้งชื่ออย่างนี้ทำไม
<laughs>
โรโบทาโตแปลว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนใส่ชุดอลาดินด้วย
อ๋อชุดที่ผสมใช่ป่ะผสมที่เป็นขั้นสุดยอดของชุดผสมใช่ไหมถ้าไม่ผิด
ใช่ใช่บวกบวกบวกความเร็วหรือบวกเร่งเนี่ยแหละ
อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้คือชุดอื่นดีกว่าเยอะเลยชุดแจกดีกว่าอีกชุดที่ให้มา
<laughs>
จริง
เนี่ยกิจกรรมเนี่ยดีกว่าอีก ไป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  โอ้ย
อะไรอ่ะ
ข้อใดไม่ใช่สัตว์มีกระดูกสันหลังปลาหมึก
ปลาหมึกสาย
โอ้โอ้ปลาหมึกสาย หมึกสายใช่ไหมพูดดิพูดดิ
โอ้ย
มึงอะไรไม่รู้
พูดดิว่าไม่ใช่หมึกเฉยๆอีดอกหมึกเฉยๆหมึกอะหมึกพ่อกูอะ
อ่ะ อ่ะกบเหรอ
อ๋อไม่ใช่กบกบเหรอเออวัน
อ่ะกบไม่มีกระดูกสันหลังเหรอ
ตกไม่มีประตูหลังเหรอ
เราก็โง่นะมันปลาหมึกทั้งสองข้อก็ตัดทิ้งไปดิขออันหนึ่งขอขอ
อ่ะ กบเหรอ
แต่เอาจริงปะมันก็มีหมึกสองอันแล้วอะแน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่มันต้องเป็นกบอยู่แล้วเรามันโง่ เอางี้ดีกว่าทุกคนฟังนะเพื่อแบบต้อนรับกิจกรรมนี้ไงแบบว่าเขาแจกชุดให้ทุกคนแต่งเป็นชุดขาวให้หมดนะ
โอ้โหดาวหมุนติ้วและอีชวอน
โอ้โห บอกให้ถอดบอกให้ บอกให้ถอดพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
รู้เรื่องเหรอฮะฮะบอกให้
โอ้โหโอ้โห
บอกให้ถอดไงฮะบอกทุกคนนะคะว่าใครที่เขาไม่ได้นะให้ไปแต่งชุดสีขาวมาแล้วก็ถอดของทั้งหมดคนที่ใส่ได้มีแค่แจ๊สกับบริวารนะ
โอ้โห
ใจกับบริวาร
ไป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 ฮึบ
ฮึบ
ชนค่ะ
อะไรอ่ะสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสคือปลาเฮอ
พอดีพันของฝรั่งเศสคืออะไร
อะไรวะ
ริง
อะไรนะ
ปลาเฮอริง
เหรอ
ใช่
ปลาเฮอริงคือตัวอะไรวะอ๋อ
ปลาเฮอริงไง
เออมันคืออะไรอะปลาเฮอริงอะ
ปลาปลาดุกชนิดหนึ่ง
เหรอไอ้ดอกทองเอ้ย
ใช่เหรอ
ปลาเฮอริงอะไรล่ะ โอ้ยแพ้เลยเฮอริงหน้ามึงสิ
คนที่บริษัทนึกถึงสินะ
โอลิงดาวมึงสิ
เมืองหลวงของเบอร์มิวดาคือ
เบอร์มิวดามีเมืองหลวงด้วยเหรอ
เฮมิลตันเฮมิลตัน
อะ
เฮมิลตันน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่ดูไอ้นี่อยู่ดูไอ้นั่นเดี๋ยวอ่ะปล้นข้ามข้ามโลกอ่ะ
อะ
มันมีอยู่มันมีอยู่มันชื่อเมืองหลวง
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยถูกว่ะจริงพี่แจ๊ส
จริงเหรอ
จริง
กูมั่ว ปล้นข้ามโลกเฮียแล้วไม่มีเรื่องนี้ กูมั่ว คำใดมีความหมายต่างคำว่าอร่อยหรอยแซ่บม่วนอุ้ยมันก็ม่วนอร่อยหมดเลยนี่
อะไรร้อยร้อย
ร่อยก็อร่อยไม่ใช่หรอ
แรงร้อยอะร้อยแบบแอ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 บลอยป้อมอ่ะ
ใช่
อีเตอร์อย่ามั่วนะ
ลอยแบบลอยป้อมไง
มันใช่เหรอ ใช่เหรอ
ลอยลอยแปลว่าตุ๋ยแปลว่าแบบว่าแอบ
จริงเหรอ
เออ
อีเตอร์ อีเตอร์
แอบแอบแอบ
ไอ้เฮียนี่โอ๊ยไม่ใช่ แล้วก็ไม่เคยผ่านด่านหนึ่งเลยอีเตอร์อ่ะ
อันดับแรกอะเลิกเชื่อพี่เตอร์ก่อน
อ๋ออีเตอร์เงียบไปเลยอัดอัดพูดดังๆดิรุ่นแบบแซงเตอร์ดิจริงๆกูไม่น่าเชื่อแต่อีดอกไปเฮลลิงเป็นปลาดุกแล้วอีดอกกูงง ภาพคือมีหนวดลอยมาเลยปลาเฮลลิงอ่ะ ไป ไปเพื่อนๆแล้ว
เพื่อนไป
ไอ้พวกน้ำเงินต้องโดนแล้วแล้วแหละ ไป วิ่ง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 พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งทีเอ้ย หนึ่งทีหนึ่งทีพูดดิหนึ่งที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  สองที หนึ่งที หนึ่งทีหนึ่งทีสองที หนึ่งที หนึ่งทีสองที หนึ่งที สองที หนึ่งที สองที หนึ่งที สองที
สองที
หนึ่งที
สองที
สองทีสองทีหนึ่งที หนึ่งที สองที หนึ่งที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 
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
หนึ่งทีสองที สองที หนึ่งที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 สองทีหนึ่งทีหนึ่งทีสองทีสองทีหนึ่งทีหนึ่งทีสองที
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครโดนอ่ะ
ใครโดนอ่ะ
สองทีใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ เดี๋ยว
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งทีสองทีสองทีหนึ่งที หนึ่งทีหนึ่งทีสองที หนึ่งทีสองทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีแล้วสองทีมาแล้ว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  อาร์ต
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 ทำไมไม่ฟังคำสั่งหัวหน้า
ทำไมไม่ฟังคำสั่งของเน่ฮะ
พูดไม่รู้เรื่องเมื่อกี้
ปะไปกันเถอะนะคะตอนนี้ก็อ่าได้เวลาสมควรแล้วนะคะทุกคนใครที่อยากเล่นเกมสนุกนี้ก็ดาวน์โหลดได้ที่ปักหมุดนะคะส่วนใครที่เพิ่งเล่นหรือเล่นอยู่แล้วเนี่ยเพียงแค่เข้าเกมก็ได้ชุดขาวไปเมื่อกี้ที่ใส่แล้วนะไปเล่นกันได้เลยร้อยวันนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ stat มันดีมากๆด้วยนะแล้วก็ตัวละครใหม่ด้วยนะเมื่อกี้ที่จะเล่นคือเป็นน้องวอนยอง <laughs> น้องดำยอนนะคะดำยอนนะก็เธอก็จะวอนยองให้ได้เลยอีดอกน้องดำยอนนะคะเป็นตัวละครใหม่นะคะก็น่ารักมากแล้วก็เสียงเสียงหล่อที่คิดตอนแรกคิดว่าเสียงจะเด็กนะคะก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะวันนี้คนมาเยอะเหมือนเดิมเลยนะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย